อม
มาสู้
ต้องเอาคืนให้บาลูแน่
ปลอดภัย มาสู้ปลอดภัยดีใจแล้ว
รู้แต่ว่าผมไม่ยอมไงผมต้องไปเอาของให้บาลูไง เอ้ยให้บาลูใช้อารมณ์น้อยลงหน่อยเข้าใจไหม ลาโซ หรือว่าไง ไปขอทางไหมไปขอทาง ไปขอทางกัน เดี๋ยว ผมไปทางนี้ ลาซูไปทางนี้ได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยทุกคนใครวะ บาลูบาลูบาลูมานี่บาลู มันดักปล้นคนอื่น เฮ้ยย่าย่ามึงย่า มึงย่าเฮ้ยไปก่อนเฮ้ยพี่มันดึงมีดมาพี่มันดึงมีดออกมาแล้ว มันชี้คอ เฮ้ยเฮ้ยย่า
เอาของมา
นู่นใครมาวะ คุยกันนะ ให้เคลียร์ใจกันเลยตรงนี้เลยทุกคน เข้าใจกันรักกันให้มากๆอยู่กันสองคนเองอย่าทะเลาะกัน เออ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วทุกคนนะซึ่ง ผมเข้ามา คลิปที่แล้วผมเจอเหตุการณ์ที่แบบไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะทุกคนนะ ซึ่งบาลูลาซูอ่ะมีปัญหากันแล้วก็ ลาซูก็เกิดวิ่งออกไปเตลิดไปจากบ้านทุกคนแล้วก็ผลักบาลูล้ม มันจะมีเท้า ที่ผมล้มเสียหลักผมจับตัวไม่ทันทุกคนซึ่งตอนนี้บาลูก็เครียดมาก เนี่ย ผมบอกว่าบาลูไปตามหา ลูกชายกัน ค่อนข้างจะแบบเป็นห่วงทุกคนเขาเป็นห่วงลูกเขามากแล้วตอนนี้เขาเต็มตัวกันแล้วทุกคน ลาซูไปที่ถ้ำจริงป่ะบาลู เดี๋ยวเดินตามที่บาลู นำไปทุกคนนะก็จะไปตามหาลาซูทุกคนนะก็ฝากพี่ทุกคนเป็นกำลังใจที่ทุกคนนะกดไลค์กดแชร์ที่ทุกคนนะเดี๋ยวยังไงภาวนาให้เราได้เจอตัวลาซูไวๆคิดว่าลาซูน่ากลัวพ่อน่าดูทุกคนเพราะว่าพ่อค่อนข้างจะอารมณ์เสียตอนที่มีปัญหากันทุกคนไปพี่ไม่เสียเวลาเดินทางไปตามหาน้องลาซู ไม่รู้ว่าเจอหรือไม่เจอจะขอตามหาไปก่อนทุกคนไป โอเคทุกคน
เออ อาซู
ลาซู
อาซู
ไม่รู้ลาซูไปแอบที่ไหนยังไงทุกคนเราพยายาม
อาซู
เรียกก็เดินตามหาทุกคนเป็นเส้นทางที่เรา
อาซ
ที่บาลูลาซูใช้เส้นทางนี้ในการกลับถ้ำทุกคน
ู
ลาซู
อาซู
โอ้บาลูลมแรงมากฝนตกไหมเนี่ยบาลูเป็นห่วงลาซูอะ
ไป ไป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 
ลมแรงมากเลยพี่
ไปไปเร็วเร็วเร็วอาซูเปีย
มาดูว่าผมจะนำหน้าทุกคนเป็นตามเป็นทางที่ผม แกบอกว่าเดินตามทางไปเลยแกบอกมีทางแบบเล็กๆอยู่ ลาซู ผมแรงจะผ่านเลย มารู้ว่าจะลาซูไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าตอนนี้กลับถึงไหนเพราะว่าระยะทางก็ค่อนข้างไกลนะ ใช้เวลากลับเป็นสองสามชั่วโมงได้ในการเดินนะ แล้วก็ จะบอกว่า ลาซูกลับคนเดียวมันอันตรายทุกคน บาลูคิดว่าไงบาลูจะเจอไหม คิดว่าลาซูกลับถึงถ้ำยังน่ายังมั้ง เพราะว่า มันไกลมากเลยพี่
สู้ กลับก็ช้า
เออใช่
ไกล
ลาซู คนขอถ่ายแบบยาวๆคนนั้นขอตามหาลาซูแล้วถ่ายพี่ดูยาวๆเลย ไม่รู้เจอลาซูหรือเปล่า ลองเหี่ยวอะ ลาซู พยายามเรียกลูกแกตัวเอง ส่งสัญญาณให้กัน ลาซูครับ เดี๋ยวต้องตามหาลาบาลูก็เป็นห่วงลูกมากจริงอะเอาตรง ถึงจะดูแบบใจร้ายแต่ว่าเขาก็เป็นห่วงลูกมากนะ บาลูใช่ไหม
โมโห ตัวดื้อรู้โมโห
เออเข้าใจเข้าใจรู้ว่าลาซูดื้อแต่ว่าอยากให้ใช้อารมณ์น้อยลงหน่อย
โมโหมาก
อยากให้บาลูใช้อารมณ์น้อยลงหน่อยเข้าใจไหม
โอ้
ลาซู อยู่ตามน้ำเปล่าลาบาลู อยู่แถวลำธารแถวห้วยเปล่าห้วยอ่ะ ลาซูครับ อะไรอ่ะ เดินตามนี้ไปเหรอ มาดูว่าเดินตามฝั่งนี้ขึ้นไปทุกคน นี่เขาเดินมาไกลพอสมควรนะออกจากจุดที่เป็นกระต๊อบมาก็ถือว่าไกลละ ลาโซอยู่นี่ไหม ฮะ ให้คนมันนำนำหน้าไปเหรอ ตามนี้ไปเหรอไป แยกย้ายกันหาไปหรือว่าไง ไปขอทางไหมไปขอทาง ไปขอทางกัน เดี๋ยว ผมไปทางนี้ เราทูไปทางนี้ได้ไหม ขอทางกันไปจะเจอนะ ไป ผมปะปารูแยกย้ายกันหาไอพี่ แล้วก็ เข้าไปเจอกันอีกที ลาซู ได้ยินเสียงบาลูส่งสัญญาณให้ลาซูนะ เรียกสัญญาณหากัน ไปตามร่องห้วยเก่าเนี่ยทุกคน ลาซู มาดูว่าไปทางทุกคนมาไปทางทางนี้หรือเปล่า ไปทางนี้ ลาซู เสียงมาลูกล้องมาไกลมากเลยพี่ดังลั่นป่านะ บาโลบาโล อย่าไปไกลเกินนะ ได้ยินไหม ฝั่งโน้นพี่บาลู พี่โดนกล้วยไม้อ่ะทุกคนกล้วยไม้เยอะมาก ดูดิ มันเจอไหม เป็นแถวเลยพี่ดิ ลาซูครับ ลาซู ลาซู ลาซูอยู่นี่ไหม ออกมาไกลทุกคนยังไม่เจอลาซูเลย หรือว่ากลับไปถึงถ้ำนั้นหรือเปล่าไม่น่าเร็วกว่านั้นทุกคน ลาซู ลาซู เสียงมาลูเสียงมาลูกล้องมากทุกคน เฮ้ย เฮ้ยลาซูยังลาซูเปล่า เฮ้ย ลาซู ไหนวะ ลาซู ลาซู มาลู เฮ้ย เฮ้ยทุกคนใครวะ มาลูมาลูมาลูมานี่มาลู มาลูทางนี้มาลู มาลูวิ่งมาวิ่งมามาลูวิ่งมา คนมาลูมายัง เฮ้ยใครวะทุกคน เสียงเสียงมันลาซูโดนจับไปอยู่ทุกคน เฮ้ยพี่ใครวะ พงหน้า บาลูมายัง เฮ้ยมามาบาลูทุกคนบาลูมาถึงแล้วทุกคนวิ่งมาเร็วมากอะ บาลู เฮ้ยพี่พี่
สู้สู้
ลาซูอยู่ด้วยมันจับตัวอยู่
สู้
บาลูบาลูใจเย็นบาลูบาลูบาลู อย่าอย่าเฮ้ยพี่พี่ไอคนนี้มัน ผมเจอที่มันนี่ว่าทุกคน ที่มันอยู่ไอไอแคมป์ล้างไอพี่ที่อยู่แคมป์ล้างไอโจรคนนี้มันอยู่แคมป์ล้าง มันดักปล้นคนอื่น เฮ้ยอย่าอย่ามึงอย่า
เดี๋ยวเขามา
มึงอย่าเฮ้ย พี่พี่ผมไม่ให้เข้าไป
ไป
มารู้เจมารู้
ไปดู เออ
อย่าอย่า มารู้มารู้มารู้ทำมาก่อนทำมาก่อนเดี๋ยวมารู้เอ้ยมารู้เจ็บตัวอย่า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 
งั้นไป
เฮ้ยเฮ้ย พี่มันมีอะไรอะ มารู้ทำมาก่อนมารู้ มารู้ทำมาก่อนมารู้ มารู้
เอามา
มารู้
เอาของมีค่าหมด
มารู้ทำมาก่อนมารู้ มารู้ทำมาก่อน
มาเว้ย
เฮ้ยพี่มันดึงมีดมาพี่มันดึงมีดออกมาแล้ว มันชี้คอ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยมึงอย่า เฮ้ย มารู้
มึงใช่ไหมที่เป็นวุ่นวายกูเมื่อวานอ่ะ
ไอ้เชี่ยมันจำผมได้ทุกคน มันจำผมได้พี่ เฮ้ยพี่มันดักปล้นคนนี่ว่ะ
ออกไป
มารู้มารู้ใจเย็นใจเย็น มันต้องการของ ถอยมามารู้ถอยมามันมีมีดมีมีดมันดึงมันดึงอาวุธออกมาแล้วเมื่อกี้มันมีไม้มันดึงมีดออกมาแล้ว
เอาของมีค่ามาให้หมด
เฮ้ยเฮ้ยมึงใจเย็นได้เปล่าวะ
อย่าเข้ามา
พี่ มารู้ มารู้อย่าเข้าไปใกล้นะมารู้ เฮ้ยเราสู้ไปแล้วป่ะเราสู้ไปไหมไหวไหมเราสู้ เฮ้ยมึงอยากเฮ้ยมึงอยากได้อะไร
ของมีค่ามา
มึงอยากได้อะไร
ของมีค่าส่งมาให้หมด
กูไม่มี
เอาไปวางอาวุธลง
มึงอย่าเฮ้ยมึงอย่าอย่าทำงี้มันไม่ดี จะทำงี้
ให้คนนี้ทิ้งอาวุธไป
มาดูทิ้งก่อนมึงงั้นเราสู้ไม่ไหวแน่ ทิ้งก่อนนะ
ไว้นี่
เรียกใคร
เอาอาวุธมาไว้ตรงนี้ ตรงมา
มาดูให้มันไป มันไปใจเย็นต้องตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนให้มันไป อ่ะ
มีอะไรอีก
กูไม่มีแล้ว
ถามมา
เฮ้ยคนเราสู้ เราสู้เราสู้ เฮ้ยมึง ฮะ
มี
มาดูใจเย็น เดี๋ยว มาดู เอาไงดี เอางี้ มึงอยากได้อะไร
เงิน
อยากได้เงินมารู้มันจะ ไม่มี
จะมีไม่มี
กูบอกกูไม่มีจะให้กูเอาอะไรแล้ว คนอย่างนี้ กูมี มือถือให้มึง มึงเอามือถือไหม
เอา วางไว้ วางไว้ข้างหน้านี่
คนผมต้องยอมแลกนะไม่งั้นผมไม่สามารถที่จะ ช่วยชีวิตของลาซูได้แล้วกูจะไว้ใจมึงได้ไงกูจะปล่อยลาซูอะ ฮะ
ปล่อยเอาของมีค่ามา
มึงปลดเชือกก่อน มึงปลดเชือกก่อน
วางของก่อน
กูให้มึงแน่ถ้ามึงยอมทำตามที่มึงพูดอ่ะ มึงปล่อยคนป่าก่อน คนต้องยอมนะ เป็นมือถือเครื่องเก่าผมพี่ เออใจเย็นผมผมทำให้ได้ ผมจะช่วยให้ได้
ได้ของกูจะไปแล้ว
มึงคนป่าตื่นมาก่อน มึงให้คนป่าตื่นมาก่อน
เด็กมันหมดแรง
มึงให้คนป่าตื่นมาก่อน
คนป่านี่มันหมดแรง
กูไม่ไว้ใจกูกลัวคนป่าจะไม่ปลอดภัย
เฮ้ยเดิน
มารู้มารู้อย่าเข้าไปเยอะเดี๋ยวมารู้จะมันจัดการไอ้ลาซู
เอาเข้ามาไว้
ชนลาซูยังมีปลอดภัยทุกคนลาซูยังปลอดภัยอยู่ มึงถอยไปก่อน
อย่าเข้ามา
มึงถอยไปก่อน
ของไว้
กูยังไม่ไว้ใจมึง
ก็คิดเอานะชีวิต ไอ้คนเนี้ย
ผมต้องตัดสินใจให้ได้แล้ว ไม่รู้จะมันจะปล่อยจริงหรือเปล่ามันจะปล่อยตัวบาลูไอลาซูจริงหรือเปล่าคนป่า
เฮ้ยอย่าเข้ามา
บาลูบาลูบาลูอย่าบาลู
เฮ้ย เอาของมา วางนั่นแหละ
คนป่าปลอดภัยไหม
ปลอดภัย
บาลูทำไมบาลู บาลู
วางไว้
คนมันจะเอาของคนบาลูไม่ต้องให้มัน
วาง วาง
บาลูเป็นของมีค่าบาลูบาลูให้มันทำไม พอแล้วกูไม่มีให้มึงแล้ว
เดี๋ยวเขามาเว้ย
มันไม่ยอม
เอาไป
มันไม่ยอมปล่อยพี่มันจะเอาของเพิ่มพี่
เอาไปเอาไปกัน
เฮ้ยมึงอย่าเฮ้ย ตัวคนป่าก่อนเอาข้างมา เอาข้างมา
อย่าเข้ามาเลย
มึงเอาห่างไปก่อน นู่นใครมาวะ อ้าว เอาดูดูดูดีๆระวังระวังดู ใจใจเฮ้ยมาดูมาดูมันนี่มาดู มาดู ดูตามไหมมาดูตามไหม ลาซูลาซูไม่ลาซู เฮ้ยมันนี่มันนี่มันนี่ทุกคนมันนี่ เออดูอะไรไหมเจ็บไหมมีแผลไหม เจ็บไหม มาดูซอยอะได้สร้อยคืนเปล่า ตามทันเปล่า มันไปเหรอ ผมไม่ได้สร้อยคืนนะ มันเอาสร้อยไปพี่ มันเอาสร้อยไป มาซูสร้อยหายไปไหนเปล่า เป็นห่วงลูกมั้งปล่อยมันไปมันหนีไปแล้วทุกคนมันหนีไปแล้วผมต้องกลับไปทำละทำจัดการที่พักมันก่อนนะทุกคนนะ มันมีที่กบดานอยู่พี่แล้วกลับไปดูมันเอาสร้อยเราไปดูไปเก็บนั่นแหละ ไอ้โจรกระจอก พี่มันเอาสร้อยของบาลูไปพี่ รู้แต่ว่ามันเป็นของมีค่าของบาลูไง พี่เมื่อกี้ผมหลอกนะผมบอกข้างหลังมีคนมามันก็หันไปมองผมผมก็พุ่งใส่มันเลยทุกคนนะแล้วบาลูก็ช่วยเข้ามาช่วยเข้ามาซ้ำอีกทีทุกคน เราสูบอะไรไหมบาลูดูดิเราสูบมีแผลอะไรไหมมีแบบบาดเจ็บอะไรไหม มีอะไรไหม หิวข้าวเออ ออกมาได้ชั่วโมงกว่าแล้วทุกคนเหมือนจะโดนไอ้โจรมันจับไว้มันรู้ว่าเป็นลูกคนป่าแล้วต้องมีคนมาตามหาหรือเปล่าเงี้ยมันก็เลยรอดูนะเพื่อจะ ยังไง รอให้แบบว่ามีของมาให้มันทุกคนมีของมีค่ามาให้มันอ่ะเพื่อแลกเปลี่ยนกับตัวเด็กอ่ะตัวบาลูทุกคนตัวลาซูอ่ะ กลับบ้านกัน ไปคนขอพาลาซูกลับบ้านก่อนเพื่อให้น้องแบบ ให้ตกใจทุกคนน้องน้องน้องมีความกลัวตกใจทุกคนนะ ไปบาลู อุ้ม อุ้มลาซูขึ้นมาอุ้มไหวเปล่าอุ้มไหวเปล่า ลาซูเดินไหวไหมเดินไหวไหม เดินไหวไหมลาซู ไปไหมไปดูไหวไหม ไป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 ทุกคน ตอนนี้เราก็มาออกจากจุดเกิดเหตุเมื่อกี้นะทุกคนนะตอนนี้ ลาซูเหมือนจะไม่มีแรงเดินแล้วค่อนข้างจะอ่อนล้ากับการที่โดนจับ ไปมาดูไหวไหมสลับกันไหมมาดู ก็ ได้เจอตัวน้อง ลาซูถือว่าดีใจมากพี่ ถือว่าพาคุ้มครองนะน้องปลอดภัยแล้วก็เรา ไปเจอตัวน้องทันไม่งั้นก็คงจะแย่พี่ มารู้คงดีใจมากทุกคนมารู้นะดีใจมากเลยทุกคนแล้วผมก็ดีใจมากจริงๆนะพี่นะ เดี๋ยวผมต้องหาวิธีไปเอาสร้อยคืนให้บาลูอีกเพราะว่าเป็นของมีค่าบาลูนะ ไอ
มาดูไม่อ่ะ
บาลูต้องไม่เป็นไรต้องเอาคืนบาลูไม่ยอม
มาสู้
ต้องเอาคืนให้บาลูแน่
ปลอดภัย มาสู้ปลอดภัยดีใจแล้ว
รู้แต่ว่าผมไม่ยอมไงผมต้องไปเอาของให้บาลูไงไม่รู้ว่าคนนั้นมันมันจะไปอยู่ที่เดิมผมเคยเจอมันบาลู
โอ้
เคยเจอมัน มันมีที่กบดานมันมีที่แอบอยู่
ให้ดูให้ดูช่วยไหมให้ดูช่วยไหม
ไม่เป็นไร ลงไปกับเล็กเอง จะไปเอาคืน เอาคืนให้บาลูแล้วลาซูไปเอาสร้อยคืน โอเคไหม คนพี่เดี๋ยวผมต้องไปเอาคืนให้ได้ไอ ไอคนนั้นที่มาเอาสร้อยไอโจรป่านะมาเอาสร้อยไปอะ บาลูถ้าเรียกพักก่อนได้นะ ไปพักที่น้ำเหรอโอเคไปดูไปพักที่ ลำธารนะ อดทนหน่อยบาลู ลาซูก็เหมือนจะไม่มีแรงจริงแหละอ่อนเพลียเลยคนเนาะดูดิคอยตรงเตงแต่ว่าน้องปลอดภัยถือว่าโอเคละ ดีใจละ อะไรนะ เออจะไปหาข้าวบาลูกินลาซาลูลาบาซูกินนะ ไปไหม ไปไปถ้าอะไรมาผมผมสลับสลับสลับกันนะช่วยช่วยกัน มา ทุกคนถึงถึงห้วยแล้วเดี๋ยวพานั่งพักก่อนมา
ให้กินน้ำ
มากินน้ำก่อนมา นี่นี่ให้ให้ให้ลาซูนั่งนี่ก่อน ตรงหินนี้มาดู ได้ป่ะ นี่อย่างงี้อย่างงี้ ไหวไหมไหวไหม นี่ทางนี้ทางนี้เลย ดีนะที่มันได้แค่ สร้อยไปไม่ได้อย่างอื่นไปด้วยทุกคนนะ ผมพยายามหลอกล่อมันครับให้นานที่สุดยื้อให้มัน ไม่ให้มันแบบยังไงให้มันลงลงชื่อเราให้ได้
น้ำก่อนน้ำ
กินน้ำกินน้ำมาดูป้อนน้ำลุงหน่อย ดูก็ไปหา อะไรมาดูหาอะไรอะ ถือว่าผมอ๋อกินน้ำ มาดูที่หิวน้ำ ดีใจมากที่ได้เจออย่างนี้ทุกคนได้เจอตัวน้อง ลาซูนะ ลาซูกลัวไหม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวก็พากลับบ้านนะ โอเคป่ะ กินน้ำกินน้ำ กิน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  สบายใจยังบาลู แค่ไงทะเลาะกันอีกนะอ่ะ คุยกับลาซูที่เอาไงอ่ะเคลียร์ปัญหาคาใจกันจะไม่มีปัญหากันอีกอ่ะ คุยกันเลย
อ๋อไม่ทัน
คุยกันนะ ให้เคลียร์ใจกันเลยตรงนี้เลยทุกคน เข้าใจกันรักกันให้มากๆอยู่กันสองคนเองอย่าทะเลาะกัน เออ เย็นพัดผมอยากเจอมากเนาะอบอุ่นมากเลยพี่ ที่อย่างผมไปบอกว่าอยู่สองคนมีอะไรคุยกันนะอย่าทะเลาะกันอย่ามีปัญหา เนี่ย เกิดปัญหาปุ๊บคนยิงหายไปคนอื่นก็ไม่สบายใจแล้วก็ทำให้เกิดความแตกแยกแล้วก็คนอื่นเข้ามาแทรกแซงทำให้แบบว่า เกิดสิ่งที่ไม่คิดอาจจะเกิดขึ้นหรือเปล่า โอเคพี่ผมขอนั่งพักกับบาลูกับลาซูก่อน แล้วก็จะเดินทางกลับไปที่กระต๊อบแล้วก็ค่อยว่ากันทีว่าเขาจะกลับตอนไหนนะทุกคนนะก็ฝากพี่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทีแล้วก็ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เราได้เจอน้องลาซูปลอดภัยทุกอย่างไปพี่ พักก่อนนะลาซูพักก่อนนะบาลูพักก่อนนะค่อยกลับนะโอเค